สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่ HARDKOP Channel ครับ สำหรับคลิปนี้ผม ไม่ได้มาพูดคุยเกี่ยวกับข่าวคราวความเคลื่อนไหวนะฮะของสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรานะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ปิดลีกเรียบร้อยแล้วนะครับลีกของอังกฤษเนี่ยนะครับ แล้วก็ บทสรุปของถ้วยต่างๆ ในเกาะอังกฤษนะครับ แล้วก็รวมถึง ผลการเพย์ออฟเนี่ยก็เสร็จสิ้นไปหมดแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านก็น่าจะ รับรู้รับทราบไปบ้างแล้วนะครับ ผมจะไม่กล่าวถึงนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมอยากจะ มาแนะนำทัวร์นาเมนต์ให้กับทุกท่านนะครับ เพราะว่าในเดือนหน้าเนี่ยเราจะมีทัวร์นาเมนต์ระดับชาติที่สำคัญอยู่2นะครับ2ทัวร์นาเมนต์ก็คือ EURO 2024 แล้วก็โคปาอเมริกา 2024 นะครับ ก็เตะไล่เลี่ยกันเลยครับทุกท่าน แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมขออนุญาตนะครับนำชี้แจงนะครับเรื่อง ที่เกี่ยวกับ EURO 2024 ก่อนนะครับ มาดูกันว่ามี ประเทศอะไรเข้าร่วมการแข่งขันบ้าง แล้วก็ มีใครจับกลุ่มอยู่กับใครบ้าง แล้วก็กติกาการเข้ารอบเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่เรียงไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค ผมอยากจะเริ่มอย่างนี้ครับ ให้ทุกท่าน ได้ รู้ก่อนแล้วกันนะครับว่า EURO 2024 เนี่ยครับ ก็แข่งขันระบบแบบจัดกลุ่มนะครับ ก็แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ 4 ทีมนะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน 6 กลุ่มครับก็ 24 ทีมนะครับ ก็ผลการจับฉลากนะครับออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยๆไปทีละกลุ่มแล้วกันนะครับทุกท่าน กลุ่ม A นะครับก็ประกอบไปด้วยเยอรมนีนะครับในฐานะเจ้าภาพนะครับ แล้วก็ มีสกอตแลนด์ ครับของแอนดรูโรเบอร์สันนะครับ แล้วก็มีฮังการีนะครับของโซบอสไลด้วยนะฮะแล้วก็มีสวิตเซอร์แลนด์ นี่ก็เป็นกลุ่ม A นะครับ ขยับมาดูกลุ่ม B กันบ้างนะฮะกลุ่ม B ก็มีสเปนนะครับ มีโครเอเชีย มีอิตาลี แล้วก็มีอัลบาเนียนะครับ ส่วนกลุ่ม C นะกลุ่ม C ก็มีสโลวีเนียนะครับ มีเดนมาร์ก มีเซอร์เบีย แล้วก็มีอังกฤษนะครับ ส่วนกลุ่ม D นะฮะกลุ่ม D นี่มีโปแลนด์นะครับ มีเนเธอร์แลนด์นะครับ มีเนเธอร์แลนด์ของฟันไดกับกักโปเรานะครับ แล้วก็มีออสเตรียนะฮะ แล้วก็มีฝรั่งเศสนะครับ ฝรั่งเศสแล้วก็มี โกนาเต้นะครับโกนาเต้เกือบลืม แล้วก็กลุ่ม E นะครับ กลุ่ม E นะมีเบลเยียมนะครับ สโลเวเนีย โทษทีครับ สโลวาเกีย แล้วก็โรมาเนีย แล้วก็ยูเครนนะครับ ส่วนกลุ่มสุดท้ายกลุ่ม F นะครับ ก็ประกอบด้วยตุรกีนะครับ จอร์เจีย โปรตุเกสนะครับ แล้วก็มี สาธารณรัฐเช็กนะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมด 6 กลุ่มนะครับ แบ่งกันเรียบร้อยแล้วสายตามนี้นะครับ ในฐานะที่เราก็เป็นกองเชียร์ ลิเวอร์พูลนะเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะแล้วก็ลิเวอร์พูลก็เป็นสโมสรที่อยู่ในเกาะอังกฤษเนี่ยผมเชื่อว่า หลายท่านก็น่าจะ เชียร์ทีมชาติอังกฤษเป็นส่วนใหญ่ครับรวมถึงผมด้วยนะผมก็เชียร์ทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับ ก็ถ้าดูจาก กลุ่มแล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าอังกฤษเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาน่าจะผ่านเข้ารอบได้ นะครับน่าจะไม่มีปัญหานะครับเพราะดูจาก ชื่อชั้นของทีมร่วมกลุ่มแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะครับ นี่ก็เป็นการจัดกลุ่มเบื้องต้นนะครับเรารู้แล้วนะครับว่าตอนนี้นะครับใครอยู่กับใครและอยู่กลุ่มไหนกันบ้างนะครับ ทีนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับขยับมา ดูนัดเปิดสนามก่อนนะครับนัดเปิดสนามเนี่ยแน่นอน กลุ่ม A ในฐานะเจ้าภาพนะครับก็ต้องเตะเป็นนัดแรกเลยนะครับเยอรมันก็เจอกับสกอตแลนด์ในวันที่14ครับ เรื่องเวลาเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่า ระบบคำนวณจะคำนวณตามนี้หรือเปล่าในเว็บนะครับยังไงก็อยากจะให้อัปเดตเรื่องเวลาอีกทีหนึ่งอย่าเพิ่งยึด ตามเว็บตรงนี้นะครับอันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะครับยังไม่ชัวร์ ก็เอาเป็นว่าประมาณวันที่14นะครับจะเป็นวันแรกในการคิกออฟนะครับของ EURO 2024 นะครับ ก็เตะตามตารางไปเรื่อยๆครับทุกท่านกลุ่ม A นะครับกลุ่ม B จะมีโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ กลุ่ม C กลุ่ม D กลุ่ม E กลุ่ม F นะครับตามนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนนะครับตอนที่อินเทอร์เน็ตหรือว่าการสื่อสารมันยังไม่เป็นแบบนี้ครับ ผมจำได้ว่าสมัยช่วงวัยรุ่นเวลามีแมตช์การแข่งขันทัวร์นาเมนต์แบบนี้ ก็จะไปซื้อหนังสือกีฬานะครับซึ่งหน้ากลางเนี่ยมันก็จะเป็นตารางโปรแกรมนะครับว่าวันไหนใครเตะกับใครใครเจอใครใครอยู่กลุ่มไหนบ้างนะครับนึกออกไหมครับเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแบบนั้นเลยหรือว่า ก็จะมีบางสำนักพิมพ์ที่เขาปริ้นนะครับตารางมาเรียบร้อยเลยนะครับก็เอามาขายหรือว่าอาจจะแถมให้กับ หนังสือพิมพ์รายวันรายสัปดาห์อะไรเงี้ยครับแต่สมัยเนี้ยก็ต้องบอกว่ามันก็ ห่างหายไปขาดหายไปนะครับเราก็มาใช้อินเทอร์เน็ตกันมาใช้สื่อทางโซเชียลอัปเดตข่าวๆกันตรงนี้นะครับ ทีนี้ ระบบการแข่งขันเนี่ยแน่นอนครับทุกท่านจะเห็นว่า แต่ละตารางเนี่ยนะครับมันจะมีแถบเขียวกับแถบสีฟ้าผมเรียกเป็นเขียวกับฟ้าแล้วกันนะครับ ทีมที่อยู่อันดับสุดท้ายของแต่ละกลุ่มจะตกรอบทันทีนะครับทุกท่านจะเห็นแล้วนะครับผมจะค่อยๆเลื่อนไปดูช้าๆนะครับเนี่ยอันดับ4นะครับอันดับ4แต่ละกลุ่มเนี่ยยังไงตกรอบแน่นอนนะครับเข้าใจตรงกันเลยว่า กลับบ้านได้เลยนะครับอันดับ4สุดท้ายของแต่ละกลุ่ม ทีนี้คำถามคือสีเขียว นะครับ ที่ อยู่ในอันดับ2อันดับบนของแต่ละกลุ่มเนี่ยก็คือทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายอัตโนมัติเลยนะครับใครที่เป็นที่1ที่2ของกลุ่มเนี่ยนะครับ ก็ เข้ารอบไปเลยนะครับสบายๆ ปัญหามันอยู่ตรง ทีมที่มีอยู่ในแถบสีฟ้าคืออันดับ3ของแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับ ทุกท่านครับมันมี6กลุ่ม เอากลุ่มละ2ทีมที่เป็น1 2เข้าไปอัตโนมัติ6 2 12แปลว่ามันเข้าไปแล้ว12ทีม แต่รอบต่อไปมันคือรอบ14ทีมนั่นแปลว่าเราต้องการหาอีก4ทีมเพื่อที่จะเข้ารอบไปสมทบกับ12ทีมนั้นนะครับผมไปช้าๆแล้วกันเผื่อมีบางท่านที่อาจจะยัง ไม่ค่อยเข้าใจแต่ผมเชื่อว่าแฟนบอลที่แบบเป็นคอบอลจริงๆก็เข้าใจระบบตรงนี้อยู่แล้ว ทีนี้ เราต้องการนะครับ4ทีมเพื่อที่จะเข้าไปสมทบกับอีก12ทีมที่เข้าไปแล้วในฐานะที่1ที่2แต่ละกลุ่ม4ทีมเนี่ยนะครับจะมาจากที่3อ้าวแล้ว มันมี6กลุ่มไม่ใช่เหรอแสดงว่าที่3มันก็ต้องมี6ทีมสิ ใช่ไหมครับดังนั้นแปลว่าจะมี4ใน6ทีมที่ได้เข้ารอบและจะมีที่3แค่2ทีมเท่านั้นที่ตกรอบ ทีนี้กติกาการคัดเลือกที่3ครับทุกท่าน ง่ายๆมากครับระบบตรงนี้เขาก็จะเอา คะแนนนะครับตัวเลขจากรอบ แบ่งกลุ่มในรอบแรกเนี่ยเอามาจัดอันดับว่าใครมีกี่คะแนน ลูกได้เสียเป็นยังไงใครยิงได้มากกว่าใครยิงได้น้อยกว่าบวกลบกันแล้วเป็นยังไงครับเอามาจัดอันดับครับ ตรงเนี้ยนะครับทุกท่านที่ผม ให้ทุกท่านดูในจอนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ตารางจัดอันดับนะครับในอันดับ3นะครับก็จะเรียงมาเลยครับ6ทีมอันดับ3ของ6สาย เรียงกันว่า ใครมีคะแนน ดีที่สุดในบรรดา เทียบเฉพาะแค่อันดับ3ของแต่ละกลุ่มนะครับเอามาเทียบกันก็มาวางเลยอันดับ3ของแต่ละกลุ่มวางเลยนะครับจะเห็นนะครับจะเขียนว่า third place นะครับก็คืออันดับ3ของแต่ละกลุ่มเนี่ยมาวาง ทั้งหมด6กลุ่มและจัดอันดับนะครับ แล้วอันดับที่ดีที่สุด4ทีมแรกจะได้ผ่านเข้ารอบไปสมทบกับเพื่อนอันดับ1อันดับ2ที่รออยู่แล้วในรอบ16ทีม นะครับ2ทีมก็จะตกรอบ ทีนี้ คำถามต่อไปอันนี้เป็นคำถามที่สำคัญมาก คำถามคืออ้าว แล้วทีมอันดับ3ที่ผ่านเข้าไปในรอบ16ทีมเนี่ยจะไปเจอกับใครล่ะอันนี้น่าสนใจหลายท่าน อาจจะยังไม่รู้ไม่เข้าใจนะครับว่า คือ ถ้าในฐานะของการ เป็นที่1ที่2ของแต่ละสายเนี่ย ใครก็อยากเจอที่3ถูกไหมครับเพราะว่าที่3เนี่ยก็น่าจะเป็นทีมที่ อาจจะยังไม่ดีพอหรือว่าอาจจะคุณภาพไม่เท่าที่1ที่2ในแต่ละกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นทีมหัวตารางหรือว่าทีมที่เป็นตัวเต็งเนี่ยก็อยากเจอที่3อยู่แล้วทีนี้คำถามคือ4ทีมที่เป็นที่3ที่จะเข้าไปเนี่ยนะครับ จะไปจับ จะไปอยู่หรือจะไปเจอกับใครในจะไปประกบกับใครในรอบ16ทีมมันมีแบบนี้ครับทุกท่าน ตรงนี้มีหลายท่านที่ยังไม่เข้าใจครับ ทุกท่านจะเห็นตารางตรงนี้นะครับ ตารางตรงนี้นะครับ ผมอธิบายแบบไปช้าๆเลยนะครับอาจจะ slow motion นิดนึงอยากให้ทุกท่านเข้าใจสำหรับคนที่ไม่เข้าใจแต่ผมเชื่อว่า หลายท่านก็เข้าใจแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับเรามาทำความเข้าใจ ไปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งความซับซ้อนตรงนี้ ในทัวร์นาเมนต์ของโคปาอเมริกาไม่มีโคปาอเมริกาเป็นอะไรที่แบบ การจัดการแข่งขันรูปแบบเนี้ย common มากๆนะครับธรรมดามากเข้าใจง่าย มาดูตารางกันครับ อยากให้ทุกท่านดูหัวตารางตรงนี้ก่อนที่เมาส์ผม วงตรงนี้ไว้นะครับ จะเห็นว่ามีที่ 1B นะครับ ที่ 1C ที่ 1E ที่ 1F แปลว่า ทีมอันดับ 1 สาย B สาย C และสาย E และสาย F 4 ทีมนี้จะมีโอกาสเจอที่ 3 ที่ดีที่สุด 4 ทีมที่ผ่านเข้ารอบ นั่นหมายความว่า คนที่อยู่กลุ่ม B ชาติที่อยู่กลุ่ม B กลุ่ม C กลุ่ม E กลุ่ม F เนี่ยใครเข้าที่ 1 เนี่ย ยังไงก็เจอที่ 3 แน่ๆ ทีนี้ลองไปดูกันครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยกลับมานะครับ ไปดูซิว่าผู้โชคดีกลุ่มนั้นมีใครกันบ้าง B C E F อ๋อตืดตืดตืดอ่ะ B ก่อนครับ B เนี่ยครับก็จะมีสเปน อิตาลีโครเอเชียพวกนี้นะครับ B C E F ใช่ไหมครับสโลวาเนีย เดนมาร์ก เซอร์เบีย อังกฤษเนี่ย อังกฤษก็มีโอกาสนะครับ ถ้าเป็นที่ 1 ของสายนี้ก็มีโอกาสเจอที่ 3 ก็เส้นทางสดใสก็สามารถพูดได้นะครับ อะไรนะผมจำไม่ได้ละB C E F อ่ะ E F B C แล้วนะครับ C ไปแล้วเนาะอังกฤษเนาะแล้วก็ E F อ่ะข้าม D ไปนะมา E นะครับ E เนี่ยก็เป็น เบลเยียม สโลวาเกีย โรมาเนีย ยูเครนเนี่ยถ้าอย่างเบลเยียมเนี่ยนะครับ เข้าเป็นที่ 1 ก็มีโอกาสเจอที่ 3 นะครับ กลุ่ม F ตุรกี จอร์เจีย โปรตุเกสเนี่ยครับถ้าโปรตุเกสเข้ารอบ ในฐานะแชมป์กลุ่มก็เส้นทางสดใสก็จะไปเจอที่ 3 แน่ๆ นะครับ อันนี้เข้าใจเนาะไปช้าๆนะครับ ผมพยายาม ขยับไปช้าๆ โอเค ทุกท่านเข้าใจตรงนี้แล้ว และคำถามคือ ไอ้ 1B ไอ้ 1C ไอ้ 1E 1F เนี่ย จะเจอที่ 3 ของสายไหนล่ะ อันนี้เป็นคำถามสำคัญ ขยับมาดู ตารางข้างหน้าครับ ที่ผมวงรีตรงนี้ครับตรงหัวตรงนี้เนาะเขาเขียนว่า third place team third place team นั่นแหละนะครับ ทุกท่านจะเห็นว่ามันมี formation เยอะมากเลยนะครับ เป็นแถวเนี่ยนะครับ ไล่เรียงกันไป A B C D A B C E A B C F A B D E อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ จนมาถึง C D E F ทุกท่านอาจจะงง บางท่านงง เฮ้ย แล้วมันคืออะไร ผมจะบอกอย่างนี้ครับ ไอ้รูปแบบ formation ต่างๆ ที่ทุกท่านเห็นเนี่ยนะครับ ที่ผมเอาเมาส์วงตรงนี้นะครับ ยาวๆมาเลยข้างหน้าเนี่ยนะครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 14 15 15 15 pattern 15 formation เนี่ยมันมีความสำคัญยังไง มันมีความสำคัญตรงนี้ครับ ย้อนกลับมาดูตรงอันดับตารางตรงนี้ สมมุตินะครับ สมมุติว่าที่ 3 กลุ่ม A B C D E F มาเรียงคะแนนกัน ปรากฏว่าเป็นตามนี้เลย สมมุตินะครับ สมมุติเป็นตามนี้ว่าที่ 3 กลุ่ม A เนี่ยดีที่สุดก็อยู่ข้างบน ที่ 3 กลุ่ม B ดีรองลงมา ที่ 3 กลุ่ม C รองลงมา ที่ 3 กลุ่ม D รองลงมา ที่ 3 กลุ่ม E กับที่ 3 กลุ่ม F คะแนนไม่พอทำให้ต้องตกรอบ เพราะฉะนั้น แปลว่าที่ 3 ของกลุ่ม A B C D ได้เข้ารอบ นะครับ ทีนี้ A B C D เป็น pattern ตรงไหน เรามาดูกันข้างล่าง ทุกท่านครับ ตรงไหนมี A B C D บ้างครับ ทุกท่านจะเห็นว่าแถวบนมี A B C D ทีนี้ถ้าแถวบนมี A B C D แสดงว่าทีมที่จะไปประกบคู่กับที่ 1B ที่ 1C ที่ 1E ที่ 1F จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้เลยครับ ซึ่งอยู่ในแนวระนาบเดียวกับ A B C D นั่นแปลว่า <coughs> โทษครับ นั่นแปลว่าที่ 3 ของกลุ่ม A จะเจอที่ 1 ของกลุ่ม B ที่ 3 ของกลุ่ม D จะเจอที่ 1 ของกลุ่ม C ที่ 3 ของกลุ่ม B จะเจอที่ 1 ของกลุ่ม E และที่ 3 ของกลุ่ม C จะเจอที่ 1 ของกลุ่ม F น่เขาจัดแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยครับว่าที่ 3 ที่ผ่านเข้ามา 4 ทีมเนี่ยจะเจอกับใครในที่ 1 ของ B C E F จนกว่าจะได้รู้ว่า กลุ่มไหนเป็น 4 กลุ่มที่เข้ารอบในฐานะอันดับ 3 ดีที่สุด ทุกท่านจะสังเกตว่า 15 pattern ที่ผมนับไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มันมี A B C D แค่ pattern เดียว สังเกตไหมครับ ไม่มี A B C D อีกแล้ว เห็นไหมฮะ ตรงนี้จะเป็นอะไรครับ A B C E A B C F น่ะเห็นไหมครับ มันไม่ซ้ำกัน ดังนั้นแปลว่า ตรงเนี้ยจะเป็นตัวบ่งบอกสำคัญเลยว่าเมื่อเรียงคะแนนกันแล้วเนี่ยนะครับ ใครจะถูกจับมาเจอกับที่ 1 ของแต่ละกลุ่มที่ผมบอกไป สมมุติตัวอย่างให้อีกครั้งหนึ่งเป็นจะได้เข้าใจง่ายๆครับ ผมสมมุตินะครับ สมมุติว่า A กับ B เนี่ยตกรอบนะครับที่1ที่ 3 ของ A กับที่ 3 ของสาย B เนี่ยตกรอบนะครับ กลายเป็นว่าที่ 3 ของสาย C สาย D สาย E และสาย F เข้ารอบ เราก็จะมาดูกันว่า C D E F เนี่ยมันไปตรงกับ formation แถวไหน ตามไปนะครับท่าน C D E F นะทุกท่านดูสิครับมีตรงไหน C D เนี่ยครับ C D E F เห็นไหมครับ เมื่อ C D E F อยู่ในลายตรงนี้ เราก็ขยับมาดูลายข้างหลังที่ต่อกันไปข้างหลังเลยครับ เราก็จะได้รู้แล้วว่าที่ 3 ของสายไหนไปเจอกับที่ 1 ของข้างบน เพราะเขารออยู่แล้วตรงนี้ นั่นก็แปลว่า 3F เป็นไงครับ เจอ 1B 3E เจอ 1C 3D เจอ 1E และ 3C เจอ 1F ยกตัวอย่างมา 2 กรณีเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านเข้าใจแล้วแหละนะครับ ไปแบบช้าๆ และเข้าใจแน่นอนนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจวนกลับไปฟังเมื่อกี้ใหม่นะผมเชื่อว่า ผมคิดว่าตรงเนี้ยมันเป็น formation ที่ถูกออกแบบมา น่าจะหลายครั้งแล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิด ผมเคยเหมือนกับทำคลิปตรงเนี้ยไปรอบหนึ่งแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าพอมาปีนี้ก็ทำใหม่ทำอีกนะครับ จะได้ไม่ต้องย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ตรงนี้ครับ มันก็จะบ่งบอกเลยว่า formation 15 formation เนี่ยเป็นรูปแบบนะครับ ที่จะส่งผลว่าใครเจอใครนะครับ แต่ว่า 1B 1C 1E 1F เนี่ยเขารออยู่แล้ว เพียงแต่ว่าใครเข้ามาจะเจอเขาตรงกับแถวไหน ก็จับกันตามที่ pattern นั้น คงแบบนี้ไว้เลยนะครับอ่ะผมสมมุติให้อีกกรณีหนึ่งก็ได้กรณีที่ 3 สมมุติผมให้ที่ 3 สาย A กับที่ 3 สาย F เนี่ย ตกรอบนะครับมีแค่ที่ 3 สาย B ที่ 3 สาย C ที่ 3 สาย D และที่ 3 สาย E เท่านั้นที่เข้ารอบเราก็จะไปดูกันในตาราง ว่า B C D E เข้ารอบเนี่ยอยู่แถวไหน B C D E นะครับ เนี่ยทุกท่านเห็นไหมครับ B C D E อยู่ตรงนี้ นะครับ เมื่อ B C D อยู่ตรงนี้ ก็จะถูก วางไว้แล้วเรียบร้อยด้านหลังที่อยู่ในแถวเดียวกันนะครับว่าใครเจอใครจะเห็นไหมครับว่า 3E จะกลายมาเจอ 1B แล้ว นะครับแล้วก็ 3D นะครับก็จะมาเจอ 1C 3B มาเจอ 1E แล้วก็ 3C มาเจอ 1F เห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะเป็นไปตาม pattern ของการเข้ารอบในการจัดอันดับตารางในฐานะเข้ารอบมาเป็นอันดับที่ 3 ของแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยผมว่าเคลียร์แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ทุกท่านก็อาจจะเฮ้ยจะไปเข้าใจมันทำไมเดี๋ยวก็พอมันผ่านเข้ารอบแล้วก็รอดูเลยแล้วกันใครเจอใครเผื่อว่านะครับเผื่อว่ามี แฟนถามภรรยาถามหรือใครถามเฮ้ยมันเข้ารอบมาได้ไงมันเป็นที่3ทำไมมาเจอทีมนี้ล่ะเราจะได้อธิบายถูกครับ ทีนี้พอผ่านมารอบ 16 ทีมแน่นอนครับทุกท่าน pattern มันก็ง่ายแล้วนะครับก็เป็นตามตารางที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีการแบ่ง นะครับมีสายบนสายล่างนะครับว่าที่ 1 ของกลุ่ม B ใครเจอที่ 3 กลุ่มนี้เห็นไหมครับก็จะมีตารางบอกเรียบร้อยนะตรงนี้ก็จะบอกเลย ตรงเนี้ย หลังจากที่ประกบคู่รอบ16ทีมสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะชัดเจนแล้วครับมันก็จะเป็นการแบ่งนะครับตรงเนี้ยนะครับตรงเส้นตรงเนี้ย ที่ผม เอาเมาส์นะครับ จ่ออยู่ตรงเนี้ยเนี่ยครับ เหนือขึ้นไปจากเมาส์ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นสายบน ต่ำลงมาจากเมาส์ก็จะเป็นสายล่างนะครับใครอยู่สายไหนใครจะมีโอกาสไปเจอกันรอบชิงเราก็จะเริ่มเห็นภาพ นะครับแล้วมันก็จะไปตาม step ตรงนี้ไม่ยากแล้วนะครับตรงนี้สบายๆเข้าใจง่ายๆครับ สุดท้ายแต่ละรอบก็จะผ่านมาตั้ง16นะครับรอบ8ทีมสุดท้ายรอบ semi-final รอบ final นะครับก็จะมา สิ้นสุดกันประมาณวันที่14 กรกฎาคมนะครับ นี่ก็เป็น pattern คร่าวๆนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านเข้าใจตรงเนี้ยถ้าเคลียร์คือก็ไม่มีตรงไหนยากแล้วนะครับในเรื่องการประกบคู่ของทีมอันดับ3นะครับ ทีนี้ก่อนจะ ปิดคลิปนะครับเดี๋ยวไงผมอยากจะกลับมาดู การ จัดกลุ่มนิดนึงนะครับ ถามว่ามี Group of Death ไหมซึ่งปกติแล้วในการแข่งขันแต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันก็จะมี Group of Death ใช่ไหมครับ แต่เท่าที่ผมดูนะครับทุกท่านลองดูนะครับผม มองแล้วว่า มันเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่าไม่ได้มีสายไหนที่ดูแบบอันตรายแบบมีทีมเก่งๆ เข้าไปอยู่แบบหนาแน่น 3 ทีมอะไรเงี้ย ถ้าจะให้ รู้สึกว่ามีสายไหนน่าสนุกก็น่าจะเป็นสาย B ครับมีสเปนด้วยมีอิตาลีด้วย นะมีโครเอเชียด้วยก็อาจจะมองว่าอาจจะเป็นสาย hard นิดนึงนะครับสาย B สาย A นี่ผมมองว่าเยอรมันน่าจะไม่น่ามีปัญหา นะครับเยอรมันไม่น่ามีปัญหา น่าจะต้องเข้ารอบแล้วแหละนะครับส่วนสาย C ผมก็มองว่าอังกฤษน่าจะเข้ารอบ อีกทีมหนึ่งก็แล้วแต่เลยนะครับว่าใครใครก็ได้ครับ ส่วนสาย B เนี่ยยังไงผมเชื่อว่าสเปนอิตาลีน่าจะเอาตัวรอดได้น่าจะเข้าทั้งคู่นะครับ ส่วนสาย D ครับก็จะมีเนเธอร์แลนด์ก็ตั้งตามเชียร์เนเธอร์แลนด์อยู่แล้วมีเวอร์กิลฟันไดนะครับมีโคดี้กักโปอะไรพวกนี้ครับแล้วแถมมี ก็เชียร์เนเธอร์แลนด์นะครับคือพูดง่ายๆว่า นักเตะลิเวอร์พูลของเราเนี่ยกระจายอยู่ประเทศไหนก็เชียร์ประเทศนั้นนะครับ แต่หนักๆเราจะเน้นไปทางอังกฤษนะครับอังกฤษ ฝรั่งเศสอ๋อผมมองข้ามฝรั่งเศสไป ผมก็เชื่อว่าสาย D ฝรั่งเศสกับ เนเธอร์แลนด์น่าจะเข้าทั้งคู่แต่ก็ประมาทออสเตรียไม่ได้ครับประมาทออสเตรียไม่ได้ ส่วนสาย E เบลเยียมน่าจะคุณภาพมาตรฐานน่าจะยังโอเคอยู่นะครับผมก็เชื่อว่าเบลเยียม น่าจะเข้ารอบส่วนอีก 3 ทีมเนี่ยน่าจะแข่งกันสนุกครับพอๆกันสโลวาเกียโรมาเนียแล้วก็ยูเครน ส่วนสาย F นะครับ ผมมองว่าโปรตุเกสน่าจะมาตรฐานสูง ในบรรดาทั้งหมดนะครับ แล้วก็อีกทีมนึงเนี่ย ผมว่าพอๆกันเลยนะครับ ก็น่าจะแข่งกันสนุกสายนี้นะครับ แข่งกันเข้าที่ 2 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกท่านไม่ได้มีสายไหนแบบแข่งโป๊กหรือว่าเป็น group of death นะครับ ผมว่าเฉลี่ยเฉลี่ย เจ้าภาพก็น่าจะไม่หนักนะครับ ก็น่าจะเป็นโอกาสดีที่จะได้เข้ารอบลึกๆในฐานะการเป็นเจ้าภาพนะครับ เยอรมันก็มีปัญหามาเยอะ ผมเองก็เมื่อก่อนนะครับ ก็เป็นแฟนบอลเยอรมันเหมือนกันนะครับ ก็ แต่ว่าหลังๆมาจะมาหนักทางอังกฤษซะมากกว่านะครับ ก็ตามดูกันครับเพื่อนๆเดือนหน้ายูโรก็จะเริ่มแล้วนะครับ ผมเชียร์อย่างเดียวคือ อย่าให้นักเตะลิเวอร์พูลได้รับบาดเจ็บอะไรแบบหนักๆ จนแบบ กลับมาเข้าแคมป์ไม่ไหว หรือว่า pre-season ไม่ไหวเนี่ยคือไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเลยนะครับ ถ้าตกรอบเร็วก็ได้กลับมาพักเร็ว แต่ก็เชียร์ให้พยายาม เข้ารอบทำผลงานให้ดีแล้วกันนะครับ จะได้เอาผลงานดีๆ จากระดับทีมชาติเนี่ยติดตัวกลับมาเล่นในลีกด้วยนะครับ ก็นี่คือ คร่าวๆนะครับเกี่ยวกับข้อมูล formation โปรแกรมต่างๆของ EURO 2024 ยังไงก็ติดตามชมได้ครับ แล้วเดี๋ยวยังไง อีกคลิปหนึ่งเนี่ยผมก็จะทำโคปาอเมริกา 2024 สามารถไปติดตามตรงนู้นได้นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงก็ไม่ลืมครับข่าวข่าวสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลถ้ามีข่าวข่าวอะไรก็มาอัปเดตทำคลิปกันแบบนี้เป็นประจำนะครับในคลิปนี้เอาไว้ที่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่โคปาอเมริกา 2024 แล้วกันขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ที่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ